สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Living Life ดิฉันขวัญชนก สุวรรณค่ะ หัวข้อในวันนี้พระสัญญาของพระเจ้าถูกทำให้สำเร็จ อยู่ในพระธรรม2ซามูเอลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 16 ค่ะ
2 ซามูเอลบทที่ 3 ข้อที่ 1 ถึง 16
มีสงครามระหว่างฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดอยู่นาน และดาวิดก็เข้มแข็งยิ่งขึ้น ส่วนฝ่ายของซาอูลก็อ่อนกำลังลงทุกที มีพระราชโอรสหลายองค์ของดาวิดประสูติที่เมืองเฮโบรน พระราชโอรสหัวปีคืออัมโนน โอรสพระนางอาหิโนอัมชาวยิสราเอล องค์ที่สองคือคิเลอาบ โอรสพระนางอาบิกายิล ภรรยาม่ายของนาบาลชาวคาร์เมล และองค์ที่สามคืออับซาโลม โอรสพระนางมาอาคา พระราชธิดาของทันไมกษัตริย์เมืองเกชู องค์ที่สี่คืออาโดนิยา โอรสพระนางฮักกิต องค์ที่ห้าคือเชฟาทิยา โอรสพระนางอาบิตัน และองค์ที่หกคือ อิสเปรอัม โอรสพระนางเอกลาพระมเหสีของดาวิด พระราชโอรสเหล่านี้ของดาวิดประสูติที่เมืองเฮโบรน ต่อมาเมื่อมีการต่อสู้ระหว่างฝ่ายของซาอูลกับฝ่ายของดาวิดนั้น อับเนอร์ได้ทำตัวให้มั่นคงขึ้นในฝ่ายของซาอูล ซาอูลนั้นมีนางสนมคนหนึ่งชื่อ ริสปาบุตรีของไอยา และอิสโบเชตจึงตรัสกับอับเนอร์ว่า ทำไมท่านจึงเข้าหานางสนมของเสด็จพ่อของเรา อับเนอร์ก็โกรธมากเพราะถ้อยคำของอิสโบเชต จึงทูลว่า ข้าพระบาทเป็นหัวสุนัขของยูดาห์หรือ ทุกวันนี้ข้าพระบาทได้สำแดงความจงรักภักดีต่อพงศ์พันธุ์ของซาอูล เสด็จพ่อของฝ่าพระบาท และต่อพี่น้อง และต่อมิตรสหายของเสด็จพ่อของฝ่าพระบาท ไม่ได้มอบฝ่าพระบาทไว้ในมือของดาวิด วันนี้ฝ่าพระบาทยังกล่าวหาข้าพระบาทด้วยเรื่องผู้หญิงคนนี้ ขอพระเจ้าทรงลงโทษอับเนอร์ และขอทรงเพิ่มโทษนั้น ถ้าข้าพระบาทจะไม่ทำเพื่อดาวิดดังที่พระยาเวห์ทรงปฏิญาณไว้ต่อท่านแล้ว คือข้าพระบาทจะย้ายราชอาณาจักรจากพงศ์พันธุ์ของซาอูล และสถาปนาบัลลังก์ของดาวิดเหนืออิสราเอลและเหนือยูดาห์ ตั้งแต่ดานถึงเบเออร์เชบา และอิสโบเชตก็ไม่ทรงสามารถตอบกลับอับเนอร์แม้แต่คำเดียว เพราะพระองค์ทรงกลัวอับเนอร์ อับเนอร์ก็ส่งพวกผู้สื่อสารแทนตนไปยังดาวิดทูลว่า แผ่นดินนี้เป็นของใคร และทูลอีกว่าขอทรงทำพันธสัญญากับข้าพระบาทและดูเถิด มือของข้าพระบาทจะอยู่ฝ่ายฝ่าพระบาท เพื่อนำอิสราเอลทั้งสิ้นหันกลับมาอยู่ฝ่ายฝ่าพระบาทดาวิดตรัสว่าดีแล้วเราจะทำพันธสัญญากับท่านแต่เราขอจากท่านสักอย่างหนึ่งคือว่าท่านอย่ามาพบเราเว้นแต่ว่าท่านนำมีคาราชธิดาของซาอูลมาด้วยเมื่อท่านมาพบเรา แล้วดาวิดก็ส่งพวกผู้สื่อสารไปยังอิสโบเชตราชโอรสของซาอูลว่า จงมอบมีคาภรรยาของข้าพเจ้าแก่ข้าพเจ้า ผู้ซึ่งข้าพเจ้ามั่นไว้ด้วยหนังปลายองคชาตของพวกฟิลิสเตีย100 ชิ้นอิสโบเชตจึงทรงส่งคนไปพามีคามาจากสามีของเธอคือปันทีเอลบุตรชายของลาอิชแต่สามีของเธอก็เดินไปกับเธอร้องไห้ตามเธอไปจนถึงตำบลบาฮูริมแล้วอับเนอร์จึงบอกเขาว่าจงกลับไปและเขาก็กลับไป
จากข้อพระคัมภีร์ที่ได้อ่านไปนะคะเราจะเห็นว่าสงครามนี้เกิดขึ้นเพราะว่า ชาวอิสราเอลแล้วก็ชาวยูดาห์เนี่ยเขาลืมนะคะนิมิตเป้าหมายในการยึดครองดินแดนนะคะแล้วก็ในการเรื่องของ การขับไล่ชาวคานาอันนะคะให้ออกไปจากแผ่นดิน สิ่งที่เขาทำก็คือเขาไม่ได้ขับไล่ชาวคานาอันออกไปแต่ว่าเขากลับต่อสู้กันเองนะคะด้วยความ คิดที่แตกต่างกันด้วยความรู้สึกที่ ไม่ตรงกันแล้วก็นิมิตเป้าหมายที่ไม่เหมือนกันนะคะทำให้พวกเขาขัดแย้งกันเอง ในชีวิตของเราก็เช่นกันนะคะเมื่อเราเผชิญกับความขัดแย้งหรือว่าเมื่อเราเผชิญกับ ปฏิปักษ์หรือว่า เรามองดูเป้าหมายในการทำภารกิจของพระเจ้าเนี่ยแตกต่างกัน คนละมุมทำคนละวิธีการแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกแบบนั้นในความที่ไม่เหมือนกันในความคิดที่ไม่ตรงกันหรือว่าวิธีการอาจจะแตกต่างกันให้เรากลับมามองดูที่เป้าหมายที่พระเจ้าได้มอบให้กับเราว่าพระองค์มีเป้าหมายในการให้เรารับใช้ในภารกิจของพระเจ้าได้ยังไงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อเรามีความคิดที่ไม่ตรงกันหรือว่ามีความ มีแบบแผนที่แตกต่างกันออกไปให้เรากลับมาแล้วก็มานั่งคุยกันอธิษฐานให้พระเจ้าเป็นจุดศูนย์กลางเพื่อที่เราจะมองเห็นจุดหมายเป้าหมายที่ชัดเจนได้ยิ่งขึ้นนะคะ เช่นกันในชีวิตของดาวิดนะคะเขาเรียนรู้จักที่จะพึ่งพาพระเจ้าในทุกๆสถานการณ์ของชีวิตถึงแม้ว่าณเวลานี้อับเนอร์นะคะจะถูกหักหลังแล้วที่เขาถูกพี่น้องของเขาเนี่ย หักหลังแล้วก็ใส่ร้ายเขานะคะแต่ว่าอย่างหนึ่งที่อับเนอร์ต้องการที่จะทำก็คือเขาคิดที่จะ ไป วางแผนในการพูดคุยไกล่เกลี่ยเพื่อที่จะยก แผ่นดินนี้ให้ดาวิดเป็นกษัตริย์นะคะ เราเห็นได้ว่าแผนการของพระเจ้าเนี่ยกำลังจะ ออกผลเกิดผลอย่างมากมายผ่านทางตัวของอับเนอร์เองที่เมื่อก่อนเนี่ยรู้สึกว่าเขาก็จะไม่ลงรอยในเรื่องความคิดเขาจะเป็นศัตรูต่อดาวิดนะคะแต่ณเวลานี้พระเจ้าใช้ศัตรูของดาวิดเองเพื่อที่จะทำให้พันธกิจของพระเจ้าเนี่ยสำเร็จลุล่วงผ่านทาง ความไว้วางใจที่ดาวิดมีต่อพระเจ้า หลายต่อหลายครั้งนะคะที่เราบอกว่าเราอธิษฐานแล้วเราขอการช่วยเหลือจากพระเจ้าแล้วแต่ว่าการช่วยเหลือก็ไม่ได้มาสู่ชีวิตของเราเลยทำไมเราอธิษฐานอยู่ตั้งนานหลายปีแต่พระเจ้าก็ไม่ตอบเราสักทีไม่ว่าจะเป็นการอธิษฐานในเรื่องส่วนตัวในเรื่องครอบครัวหรือว่าในเรื่องการทำงานของเราก็ตามแต่ แต่พี่น้องอย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าไม่ได้เคยลืมคำอธิษฐานหรือว่าไม่ได้ทอดทิ้งหรือว่าละทิ้งให้เราอยู่เพียงแค่คนเดียวแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับเราก็คือแผนการที่พระเจ้า มอบให้กับเรา ที่ดีที่สุดสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตของเราแน่นอนว่าสิ่งที่ดีที่สุดย่อมมาช้าแต่ว่าก็ไม่สายเกินเวลาของเราใช่ไหมคะบางครั้งเรารู้สึกว่า เราเนี่ย ใจเราเป็นมนุษย์เราต้องการสิ่งที่รวดเร็วเราชอบสิ่งที่ว่องไว ชอบอาหารฟาสต์ฟู้ดหรือว่าชอบทำอะไรเร็วๆใช่ไหมคะแต่ว่า เวลาวิธีการของพระเจ้าเนี่ยแตกต่างจากความคิดของเราอย่างสิ้นเชิงเวลาของพระเจ้า เมื่อเราต้องการให้มันเร่งเข้ามาเราต้องการให้เวลาของพระเจ้าเนี่ย รวดเร็วขึ้นแต่สำหรับพระเจ้าเองพระเจ้าอาจกำลังบอกเราว่าให้เราหยุดอยู่กับที่หยุดเพื่อที่เราจะสามารถที่จะนั่งคิดวิเคราะห์และก็ไตร่ตรองชีวิตของเราว่าเราควรจะ พึ่งพาพระเจ้าโดยการให้พระเจ้านำไม่ใช่ว่าให้เราไปนำพระเจ้านะคะแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพระองค์จัดเตรียมสิ่งที่ดีสำหรับชีวิตของเราไว้เสมอเพียงแค่เราเรียนรู้ที่จะรอคอยแล้วก็ไว้วางใจในพระองค์เหมือนกับที่ดาวิดได้กระทำขอให้พระเจ้าที่จะอวยพระพรมาเหนือชีวิตของเราทุกคนในวันนี้ค่ะ